เมื่อนึกถึงบัตรเติมเงินเกม ซื้อเกมแท้ ราคาถูกทั้ง Steam Overwatch บ Battle ดอทเน็ต เติมเงิน PlayStation และซื้อ ไอ ดี แท้ Minecraft ราคาสุดคุ้ม ซื้อง่ายได้โค้ดทันที เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ จี จี คีย์ สโตร์ ดอท คอม
Lakoi Dota ทู สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปจับรางวัลชิงโชคอาคาน่านั่นเอง สำหรับคนที่ลอยคอเอ้ยรอคอยนะครับ ก็วันนี้จะมาจับสดๆให้ทุกคนได้ดูผ่านทางคลิปนี้กันเลย ก็ตอนนี้ชื่อรายชื่อทั้งหมดที่ได้ไลค์มากกว่า ห้าสิบ ไลค์อยู่ในมือผมแล้วตึดึงรบกวนขึ้นหน้าจอด้วยนะครับตอนนี้ โอเค ทีนี้ระบบที่เราจะใช้สุ่มนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งทอยลูกเต๋าในเกมนะ อ่า เพื่อให้เข้ากับอรรถรสการแจกของรางวัลนะ ก็คือ slash roll นั่นเอง สำหรับใครที่ไม่เคยใช้นะฮะ ลองดูได้ ก็ถ้าผมพิมพ์แบบนี้นะ roll หนึ่งศูนย์นี้นะ แล้วจะสุ่มเลขตั้งแต่หนึ่งถึงสิบขึ้นมา อ่า ทีนี้ผู้ ผู้ที่ถึง ห้าสิบ ไลค์ของเรานะครับ สิบ คนนะ ก็ผมก็ไล่ตามเบอร์นะครับ เรียงลำดับตามที่มาคอมเมนต์นะ ก็ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่ง roll นะครับ แล้วทีนี้ผมจะถือว่าสองครั้งแรกเนี่ยเป็นการทดลองให้กับทุกคนดู แล้วก็ครั้งที่สามก็จะเป็นครั้งของจริงนะ คือครั้งที่สามออกเลขอะไรเนี่ย คนที่อยู่เลขนั้นก็รับไปเลยอาคาน่าตัวใดก็ได้นะครับ เดี๋ยวหลังไมค์คุยกันว่าตัวไหนนะ สำหรับของรางวัลในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นเซตอาคาน่าตามใจผู้เลือกนะครับ หนึ่งเซตนะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าอาคาน่ามีอะไรบ้างก็มาดูได้ตรงนี้เลย กดที่ร้านค้านะครับ แล้วก็ค้นหาอันนี้เนาะ แล้วก็กดที่ฮีโร่ แล้วก็เลือกราคาสูงสุดมาก่อนนะครับ เพราะว่าอาคาน่าในราคาสูงสุดในช็อปแล้ว แล้วก็จะมีให้เลือกอยู่ เก้า ตัว ก็มาดูตรงนี้ได้เลย ตัวแรกนะครับก็เป็น Monkey King นี่สไตล์เป็นซุนหงอคงนะครับ เทียบกับปกติก็จะตัวนี้นะ ปกติก็กระโดดกระโดดอยู่นะ แล้วก็สไตล์ของ Monkey King นี่จะมีลักษณะพิเศษคือถ้าคุณกดอัพ ulti เนี่ย จะเปลี่ยนหน้าตาไป อันนี้เป็นยังไม่อัพ ulti นะ แล้วก็นี่ ulti ว่าหนึ่งโอ้โห เป็นไง อย่างจ้าเป็นน้ำนะ ulti เลเวลสองนะครับ เป็นธาตุดินนะ โอ้โห อย่างเท่ แล้วก็อันที่สามเป็นระเบิดพลังไฟ ก็จะประมาณนี้นะครับ อาคาน่าของ Monkey King นะ ผมชอบอันนี้นะ ผมว่ามันอลังดี โดยเฉพาะไอ้ ไอ้เขาๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย อ่า แล้วก็อันต่อไปคือซีอุส นี่ก็ดูเป็นอาคาน่าที่แก่ดีนะ และที่ไฮโซมากคือมีเมฆฝุ่นที่พื้นเนี่ย ขี่ฝุ่นได้นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ไอ ulti มันจะเป็นออกสีเหลืองๆทองๆแบบนี้เนี่ย ดู ดูตรงนี้นะ โอ้ มี มีท่าด้วยนะ แอค แอคท่าได้ด้วยนะ เนี่ยครับ สีทองๆแบบนี้นะ คือเอฟเฟกต์มันเยอะมากนะครับ คุณลองมาดูตรงนี้ได้นะ อันนี้ก็มีเอฟเฟกต์บิงบิงฟ้าผ่านะ ก็แพงนะครับ ก็เลยต้องสมราคานิดนึง แล้วก็ของ Crystal Maiden ก็อู้มี emoticon ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เอาไหนกลับไปที่หน้าสิ โอเค ก็อันนี้นะครับ ก็เลือกได้นะสามแบบ มีหมาไม่มีหมา แล้วก็หมาสีดำ ก็สง่าราศีกันไปนะครับ Crystal Maiden พี เอ โอ้อันนี้ตัวโปรดหลายคน พี เอ นี่ทีเด็ดคือเอฟเฟกต์ครินะฮะ คริที่แบบเงาแบบวิญญาณถอดร่างออกมาเลยทีเดียว แล้วก็มี custom เป็น skill รูปใหม่นะฮะ ก็เท่นะครับ เท่กว่าชุดปกติเยอะ เยอะสุดๆ โดยเฉพาะไอ้ดาบสองอันเนี่ย แล้วก็สำหรับตัวนี้ก็มี Arcana กับเขาเหมือนกันทิชชี่ ก็เป็นไอคอน skill ใหม่นะครับ แล้วก็ไอคอนฮีโร่ใหม่ ตัวถัดไปเป็น Shadow Fiend ก็เป็นชุดเหลืองนะครับ แล้วถ้าตอนเบ่ง ulti ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ ถ้าตอนเบ่ง ulti ของ Arcana นี่ก็จะดูเท่ขึ้นนะ ดูแบบ ดูแบบปล่อยพลังจริงๆอ่ะ ถ้าเป็น Shadow Fiend ปกติดูแบบเหมือนเต้นๆเรียกอะไรออกมาก็ไม่รู้ อันนี้ดูเหมือนเบ่งเบ่งออกมานะฮะ แล้วก็เทอร์เบดโอ้โห ตัวนี้ก็จะไม่เบา ไอคอนเปลี่ยนหมดนะครับ แล้วก็ร่างเวลากด skill แปลงร่างก็เปลี่ยนนะครับ ก็คร่าวๆนะครับของเราแต่ละตัวนะ อันนี้ก็เป็นของ Legion Commander ก็จะมีเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์เวลาคุณกด skill skill อะไรอะ skill ulti ใช่ไหม เป็นเอฟเฟกต์ใหม่นะฮะ แล้วก็เป็นดาบคู่ด้วย แทนอาวุธเดิมนี่เขาไม่ใช่ดาบคู่นะ อาวุธเดิมเป็นเหมือนเป็นอันเดียวอะก็เนี่ยครับ New Effect ของ Duel นะ แล้วก็มีไอคอนแบบใหม่ แล้วก็สุดท้ายเป็นของ Lina ก็เป็นเอฟเฟกต์ของ skill หนึ่งใหม่นะครับ ก็สวยสวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้ก็เป็น Arcana ทั้ง เก้า อันนะครับ ที่ผู้ชนะรางวัลนี้สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย ว่าแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่า ครั้งแรก อ่ะ ให้ดูนะครับว่ามันทำงานยังไงเนอะ ก็จะบึ้ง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 อย่างเงี้ย ก็ติ้งติ้งนี่ออกเลขสิบนะครับ โอเค แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ มันออกซ้ำได้นะ สำหรับผู้ที่อยู่เลขสิบไม่ต้องตกใจไปนะ แล้วก็อ่ะ ผม ผมที่สองนะ ติ้ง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 ได้เบอร์เก้านะ โอเค ก็น่าจะพอ get การทำงานกันแล้วก็มาของจริงเลยดีกว่า อ่ะ ทีนี้ขอเพลงหน่อย ก็ ตึง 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 แล้วผู้ที่ได้รางวัลไปนั่นคือเบอร์ ศูนย์สี่ นะครับ คุณศิรสิทธิ์สุนทมิตร น่าจะถูกนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ก็เดี๋ยวติดต่อรับของรางวัลได้นะครับ หลังไมค์ก็เมสเสจมาในเพจเลยนะครับผม ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคุณศิรสิทธิ์นะ ก็ต้องบอกตอนนี้เลยนะว่าคุณศิรสิทธิ์นี่เป็นคนหนึ่งที่ผมเห็นความพยายามในการทำไลค์ให้ถึง ห้าสิบ ไลค์ของเขานี่เป็นคนหนึ่งที่แบบมีความพยายามสูงมาก จนผมก็แบบคิดในใจว่าแบบโอ้โห นี่ถ้าผมเลือกได้นี่ผมเลือกให้คนนี้ไปละ แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะ คือได้จริงนะ สุ่มได้อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะ ก็ที่ตั้งกติกาแบบนี้ เพราะว่าจะแจกรางวัลใหญ่ทั้งทีก็ไม่อยากให้แบบมีโอกาสได้กันง่ายๆ มันก็ต้องใช้ความพยายามกันหน่อยจริงไหม สำหรับคนที่พลาดไปก็ไม่ต้องเสียดายโอกาสไปนะ ก็มีครั้งหน้าแน่นอน คิดว่าสักประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ไลค์นะ จะทำอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ารอบนี้ฉลองครบ หกพัน ใช่ไหม อีก หกพัน ก็ทำอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ไลค์นะ ตามนั้น หนึ่งหมื่นสองพัน ไลค์แจกแน่นอน ฟันธง แล้วก็รางวัลที่สองนะครับ เป็นรางวัล power bank สีสันสดใสนะครับ อย่างที่เห็นกันไปในรูปนะ ก็คอมเมนต์มีทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ด คอมเมนต์นะ เดี๋ยวผมจะสุ่มเป็นตัวเลขทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ด ตัวเลขเลย แล้วก็เดี๋ยวดูซิจะไปตกที่ใครแล้วเดี๋ยวผมก็จะนับจำนวนตามนั้นนะฮะ อ่ะ มาดูกัน อันนี้เอารอบแรกเลยนะ ไม่เอาหลายรอบนะ รอบแรกเลย เริ่ม ปั๊ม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  สองสองสอง โอ้โห ออกเลขสวยเป็นบ้าเลย โอเค มาดูกันนะครับว่า สองสองสอง คอมเมนต์ที่ สองร้อยยี่สิบสอง เป็นใคร ได้ผู้ชนะรางวัล power bank แล้วนะครับ สำหรับคอมเมนต์ที่ สองสิบสอง เอ้ย สองร้อยยี่สิบสอง ชื่อคุณ คิวปิดลิงก์นะฮะ ไม่รู้อ่านถูกไหมเหมือนกันนะ ก็ติดต่อรับรางวัลได้เช่นกันนะครับผม สำหรับคอมเมนต์นี้ โพสต์ที่ชอบคือโพสต์เพิ่ม mmr นะครับ แล้วก็ฮีโร่ สกิลของฮีโร่ที่อยากได้ก็คือ สกิล Ball Lightning ของ Storm Spirit โอเค ครบถ้วนตามกติกาครับผมก็รับไปเลย Power Bank สีสันสดใสนะครับ อันนี้มาจากงาน อี เอส แอล วัน Genting เลยนะ เพราะว่าแอดไปมาที่มาเลเซียนะ แล้วเขาก็ให้มาเป็นของที่ระลึกนะ ก็เดี๋ยวรบกวนคุณคิวปิดฝากที่อยู่ไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการจัดส่งทางไปรษณีย์ไปให้นะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับรางวัลที่สอง แล้วก็รางวัลสุดท้าย อันนี้เป็นรางวัลสุดพิเศษเลยนะ คือเป็นเทรนนิ่งส่วนตัวจากลาก่อยนะ อันนี้ผมก็จะแบบเทรนให้เป็นระยะเวลาสองอาทิตย์ คือจะเจอกันสี่ สี่ครั้ง จริงๆ อันนี้เป็นเหมือนกับเป็นต้นแบบหลักสูตรที่ผมพยายามจะแบบดีไซน์ออกมาแหละว่า เออ ผมอยากจะให้คนที่แบบมาเรียนกับผมได้ประโยชน์จริงๆอะ ผมก็จะลองเอาอันนี้เป็น test คนที่ได้รางวัลเนี่ยเป็น test ดูนะ เป็น test ฟรีใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมจะประกาศหลังไมค์นะ อันนี้นะ ว่าว่าใครได้นะ เพราะว่าผมคัดเองเลย เพราะมีคนแสดงความสนใจไม่ค่อยเยอะนะครับสำหรับรางวัลนี้ แล้วก็จบกันไปนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับ ฉลองครบ หกพัน ไลค์กับ Lakoi Dota ทู ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ทุกๆท่านเลย ทุกเพจ ทุกๆท่านที่เข้าร่วมสนุกหรือไม่เข้าร่วมสนุกก็ตาม แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาทั้งคอมเมนต์มาดูวิดีโออ่านบทความแชร์อะไรก็ตามเนี่ย ขอบคุณทุกคนเลยจริงๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ลาก่อย Dota ทู ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ